สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะกับยุซี่ท้าแหลกจ้าพี่ๆนะคะวันนี้เราอยู่กับเกมไฮโลไทยค่าย KINGMIDAS จ้าพี่ๆก็วันนี้บอกเลยว่านะคะสนุกแน่นอนวันนี้ก็พกทุนมาเออ เออแปดร้อยสี่สิบเออนะคะก็เปิดแรกจัดเลยนะคะวันนี้เข้ามา เล่นที่ห้องขั้นต่ำสิบบาทแต่ว่าเพิ่มเบสหนึ่งร้อยพี่ๆเออเล่นไปเลยเป็นไงโอ้โหได้ด้วยสูงหกบวกมาสองร้อยสี่สิบเออมาดิค่ะวันนี้เราจะมาจัดจุกๆเลยนะคะที่
ห้า ห้า หก
เกมนี้เลยนะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงสำหรับพี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะไปทุกคนเปิดนี้จัดต่อเลยแล้วกันนะคะพี่ไปสูงเหมือนเดิมจ้าสูงหก อ่ะสูงหกห้าหกนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะพี่ว่าจะยังไงนะทุกคนมาเปิดนี้เอ้ยสิบเอ็ดไฮโลจริง
สาม สาม ห้า
สิบเอ็ดไฮโลทุกคนบวกมาห้าร้อยสี่สิบห้าโอ้โหโคตรเยอะทุกคนดูดิเออเล่นง่ายนะคะเป็นเกมไฮโลไทยเสี่ยงดวงนะทุกคนนะคะก็อยู่ค่าย KINGMIDAS ขั้นต่ำเล่นอยู่ที่สิบบาทเท่านั้นนะคะแต่วันนี้ยูซี่ พกทุนมาแปดร้อยกว่านะคะก็เล่นเลยเบสร้อยเลยอะพี่ๆแต่เขาก็จำกัดด้วยนะคะในห้องนั้นให้สูงสุดแค่สามร้อยเท่านั้นนะพี่ๆก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะวันนี้ เราจะได้กำไรหรือเปล่านะทุกคนรอบนี้ก็แทงเยอะอยู่นะเฮ้ยสองสามหกสิบเอ็ดไฮโลอีกแล้วโอ้เสียดายอ่ะ
สอง สาม หก
โอ้ได้อีกแล้วว่าหัวจะปวดเลยพี่ๆอ่ะไม่เป็นไรจัดต่อสิรออะไรล่ะทุกคนเลิศเรอไปจ้ะรอบนี้ตามเลยตามเลยสองสามต่ำสามสูงหกนะคะหกต่ำสิบเอ็ดไฮโลแล้วก็สองต่ำสามสูงแล้วก็ห้าสามห้าหนึ่งนะพี่พี่อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าจะยังไงนะพี่นะเปิดมาจ้ะเฮ้ยหกมา หกสองสามโอ้โหเมื่อกี้สองสามหก
สอง สาม
อันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะโอ้โห
หก
บวกจุกๆเลยดอกนี้แหละสวยๆมาจึ้งๆให้แทงตามกราฟเลยเลขกราฟอ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเบสห้องยี่สิบ ขอเพิ่มไปห้องยี่สิบแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันแทงไม่ถึงอ่ะเออเราอยากได้เยอะๆไงนะคะไม่ใช่ว่าโลภนะ <laughs> อยากได้เยอะๆเออนะคะก็ประมาณนี้อ่ะสำหรับพี่ท่านไหนสนใจอยากเล่นเกมนะคะก็ สามารถเอ่อ
หนึ่ง
ทักไปได้เลยนะคะที่แอท
สาม หก
วาย ยู ไอ แปดแปด นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะหรือจะทักอีกช่องทางหนึ่งนะคะพิกัดช่องทางใต้คอมเมนต์เลยนะคะพี่อ่ะมาจ้ะเปิดนี้ก็ไปต่อเลยนะทุกคน มาจ้ะทุกคนมาลุ้นกัน ก็เปิดนี้ไปเลยนะคะต่ำหนึ่งสูงหกสิบเอ็ดไฮโลหกต่ำนะคะหนึ่งสาม นะคะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะคะว่าจะยังไง
หนึ่ง
มาจ้ะทุกคนเปิดนี้โอ้โหโดนดิโดนดิโดนต่ำหนึ่งนะหนึ่งสามมาบวกมาแปดร้อยจ้าเลิศเลยสวยจึ้งจึ้ง
สาม ห้า
บอกแล้วว่าสวยเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าจะยังไงนะพี่มาจ้ะเปิดนี้จัดต่อเลยต่ำหนึ่งห้าต่ำหนึ่งสามติดด้วยนะคะห้าสามห้าหนึ่ง อาจัดเลยหกสาม สามสูงห้าสูงนะคะแล้วก็ติดสูงหกห้าหกไปด้วยนะคะติดทั้งต่ำติดทั้งสูงกันไปเลย เฮ้ยหนึ่งสี่ห้าโอ้โหโดนด้วยห้าต่ำ
หนึ่ง สี่ ห้า
คูณสิบโบนัสคูณสิบเลิศบวกมาเก้าร้อยตอนนี้บอกเลยว่าทุนแปดร้อยสี่สิบบวกมา ตอนนี้ก็คือเพิ่มมาจะ สามพัน แล้วนะทุกคน สามพันสามร้อย แล้วอ่ะเออเลิศปะล่ะโอ้โหเบสร้อยถ้าเราแทงแม่นเราได้แน่นอนทุกคนแต่ถ้าแทงไม่แม่นก็หมดตูดเหมือนกันนะพี่ๆนะก็การเล่นไม่ได้มีเสียนะคะก็ตามนี้แหละทุกคนอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะรอบนี้จัดเลยเออเหมือนเดิมตามกราฟไปเลยตามหนึ่งสี่ห้านี่แหละทุกคนเฮ้ยหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่ง
โอ้โหก็ยังได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะบวกไหมนะทุกคนนะโอ้โหบวกมาสามร้อยเออยังบวกยังบวกคิดว่าจะขาดทุนนะพี่ๆนะก็อ่ะถือว่าโอเคมาจ้าทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเปิดนี้ตามต่ำดีกว่าเปิดนี้ไปที่ต่ำหนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้าแล้วก็ห้าหนึ่งห้าสูงติดไปด้วยอ่ะเพราะว่าแทงตามกราฟนะคะหนึ่งหนึ่งห้าเปิดมาจ้ะสี่สี่หกอุ้ยเปิดนี้โดนกินไปคืนเลยทุกคนหัวจะปวดเลยโอ้โหโดนเยอะอยู่นะรอบนี้หมดเลยอ่ะเอ้ยพันกว่าบาทเลยนะคะทุกคนใช่ไหมอ่ะไปกันต่อนะคะพี่ๆหัวจะปวดอ่ะเก่งเลขไม่ถูกละตอนนี้กราฟนะคะสถิติกราฟโอ้โหต่ำนะคะตอนนี้ต่ำก็มาเยอะพอสมควรนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่ามาจ้ะรอบนี้ขอแทงไปแบบโต๊ดๆละกันนะพี่ๆนะโต๊ดๆอ่ะมาจ้ะเฮ้ยหนึ่งหนึ่งสองสามโอ้โหโดนอีกแล้วสองตาติดเย็ดโด
หนึ่ง ห้า สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ยสองตาติดเลยทุกคนโดนไปเต็มๆเลยหัวจะปวดเลยจ้าโอ้โหอ่ะรอบนี้ขอตามต่ำจ้ะเดี๋ยวตามต่ำจ้ะมาจ้ะขอตามต่ำกันเลยพี่ๆมารอบนี้ติดไปเลยหนึ่งสองสามจ้ะพี่ๆนะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไง
หนึ่ง สอง ห้า
อุ๊ยโดนด้วยนะตามหนึ่งหนึ่งสามบวกมาห้าร้อยอ่ะคืนมาคืนมาโอ้โหเกือบหมดแล้วนะทุกคนเนาะนะคะแต่ก็ยังได้คืนเลยนะพี่ๆโอ้โหถือว่าโอเคอยู่อ่ะไปกันต่อเลยนะพี่ๆนะก็มาจ้ะรอบนี้ล่ะได้แน่ๆรอบนี้จัดเต็มเลยนะคะพี่ๆนะมาหนึ่งสามหกเป็นไง
หนึ่ง สาม
ได้แล้วจ้ะเปิดนี้หนึ่งสามหกจ้ะบวกมาเจ็ดร้อยอ่ะสองพันเจ็ดตอนแรกสามพันหกนะลดลงมาเลยนะกำไรทุกคนเออนะคะเล่นไปเล่นมาก็กำไรจะคืนเลยอ่ะขอซ้ำอีกรอบนะคะถ้ายังไหลต่ำอยู่เรามีสิทธิ์ที่เราจะได้นะพี่ๆรอบนี้ยูซี่จัดหนักจัดเต็มนะพี่ๆนะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันถ้าเปิดนี้ไม่โดนก็ตุยเลยเหลือหนึ่งร้อยเฮ้ยหนึ่งสี่หก
หก หนึ่ง
เออเลิศ
สี่ หก
สวย คนรอบนี้ เฮ้ย บวกเหรอ ลบไปสิบบาท โอ้ย หัวจะปวด อ่ะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ มาจ้ะ เปิดนี้ซ้ำอีกรอบ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะยังไงนะพี่ๆนะ ขอซ้ำแล้วกัน แต่ว่าอย่าลืมนะ ติด สิบเอ็ด ไฮโลไปด้วยทุกคน เปิดมาจ้า เฮ้ย สอง สองหก
สอง
โอ้โห โดนอยู่นะ
สอง
แต่ว่าไม่รู้จะบวกไหมนะทุกคน
หก
โอ้โห ลบไปสี่สี่แปด โอ้ย หัวจะปวด อ่ะ สงสัยจะไม่ได้กำไร จะได้แค่น้อยนิดนะมั้งวันนี้ทุกคน ก็ ทุนแปดร้อย ก็ยังได้กำไรอยู่นะ แต่ว่าคืนไปแล้วอะ จากที่ได้มา สามพันหก อุ้ย หัวจะปวด อ่ะ รอบนี้จัดเลย สองร้อย เน้นๆ มาจ้ะ เปิดมาคูณสิบมีด้วย สอง หนึ่งสองหก
หนึ่ง
เรียบร้อย เบสสองร้อย
สอง หก
สวย มาตี โอ้โห ดอกเดียว สองพันเจ็ดอ่ะ โอ้โห เลิศเลย วันนี้พอดีกว่า ได้กำไรแล้วทุกคน ก็วันนี้เลิกแล้ว สี่เป็นเก้าเลยอ่ะ เออ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า